ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สถานที่ควรเห็นควรให้เกิดความสังเวชแห่งกุลบุตรผู้มีศรัทธาสี่แห่งนี้คือ พระตถาคตประสูติณที่นี้หนึ่ง พระตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณณที่นี้หนึ่ง พระตถาคตทรงประกาศพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยมณที่นี้หนึ่ง พระตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานณที่นี้หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สถานที่ควรเห็นควรให้เกิดความสังเวชแห่งกุลบุตรผู้มีศรัทธาสี่แห่งนี้แหละ พระพุทธองค์ได้ตรัสอานิสงส์ของการจาริกแสวงบุญไปยังสังเวชนียสถานด้วยความศรัทธาว่า ก็ชนเหล่าใด เหล่าหนึ่งเที่ยวจาริกไปยังเจดีย์ มีจิตเลื่อมใสแล้วจักทำกาละลงชนเหล่านั้นทั้งหมดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ก่อนที่จะกล่าวถึงเรื่องราวของพุทธสถาน ทางด้านพระพุทธศาสนาจะขอกล่าวถึงกิตติศัพท์ของพระราชาที่นับถือพระพุทธศาสนา หลังพุทธกาลที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วได้มีกษัตริย์หลายๆพระองค์ ได้ที่ทรงเป็นพุทธมามกะ อัครศาสนูปถัมภกทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในแต่ละยุคแต่ละสมัย ทำให้พระพุทธศาสนาได้มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคสมัยนั้นๆคือ พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงเป็นจักรพรรดิแห่งจักรพรรดิโมริยะ ผู้มีพระปรีชาสามารถพระองค์สุดท้าย ของราชวงศ์ทรงปกครองแคว้นมคธปีพุทธศักราช สองร้อยสิบแปด มีราชธานีชื่อว่าปาตลีบุตร ปัจจุบันคือปัตนะ ทรงเป็นพระโอรสของพระเจ้าพินทุสารแห่งราชวงศ์โมริยะ พระมารดาพระนามว่าสิริธรรมา พระเจ้าอาโศกมีพระโอรสและพระธิดาสิบเอ็ดพระองค์ แต่ปรากฏนามคือ หนึ่ง เจ้าชายติวาระประสูติจากพระนางการุวากี สอง เจ้าชายกุณาละ ประสูติจากพระนางปัทมวดี สาม เจ้าชายมหินทะและเจ้าหญิงสังฆมิตา ประสูติจากพระนางเวทิสา สี่ เจ้าหญิงจารุมติ ไม่ทราบพระมารดา ห้า เจ้าชายกุสตัน ไม่ทราบพระมารดา หก เจ้าชายวิสมะโลมะ ไม่ทราบพระมารดา เจ็ด เจ้าชายจารุกะ ไม่ทราบพระมารดา ในขณะที่เป็นเจ้าชายนั้น พระองค์ได้ถูกส่งไปเป็นผู้ดูแลเมืองอุเชนีและตักกศิลา จนเมื่อพระบิดาสวรรคตแล้วจึงขึ้นครองราชย์ในตำนานทั้งหลายเล่มกล่าวว่า พระองค์ทรงปลงพระชนเจ้าชายในราชตระกูลไปถึง เก้าสิบเก้า พระองค์ ก่อนที่จะเปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนา ทรงมีความดุร้ายและโหดเหี้ยมเป็นอย่างยิ่ง จนได้รับฉายาว่าจันทาโศก แปลว่าอโศกผู้ดุร้าย เมื่อไปรบที่แคว้นกาลิงคะ ปัจจุบันอยู่ในรัฐโอริสสา ได้เกิดความเบื่อหน่ายในการทำสงคราม ประกอบกับเกิดความเลื่อมใสในนิโครธสามเณร ที่มีกิริยามารยาทสงบเรียบร้อย ทำให้พระองค์มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานั้นอย่างแรงกล้า และได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาดังเช่น ทรงสร้างวัด วิหารและพระสถูป พระเจดีย์และหลักศิลาจารึกตลอดทั้งได้บำรุงพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรด้วยปัจจัยสี่ คืออาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรค การที่พระองค์นั้นทรงบำรุงพระภิกษุสงฆ์เช่นนี้ ก็เพื่อจะให้พระภิกษุในพระพุทธศาสนาได้รับความสะดวกมีโอกาสบำเพ็ญสมณธรรม ได้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลในการแสวงหาปัจจัยสี่ แทนที่จะเป็นเช่นนั้นแต่ปรากฏว่ากลับมีกลุ่มนักบวชนอกศาสนาจำนวนมาก ปลอมบวชในพระพุทธศาสนาเพราะเห็นแก่ลาภและสักการะ เมื่อบวชแล้วได้สั่งสอนลัทธิศาสนาเก่าของตน เป็นต้นว่าเป็นคำสอนของพระพุทธศาสนา ทำให้พระโมคคัลลีบุตรติสสเถระ เป็นผู้ที่มีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎกได้เกิดความละอาใจต่อการประพฤติปฏิบัติ เหล่านั้นของภิกษุอลัชชี ที่ปลอมบวชทั้งหลายจึงได้ปลีกตัวไปอยู่ที่โถกังคะบรรพตเจริญวิเวกสมาบัติอยู่ที่นั่นอย่างสงบ เป็นเวลาเจ็ดปี จำนวนของภิกษุอรัชชีในครั้งนั้นมากกว่าพระภิกษุแท้ๆจึงหยุดการทำอุโบสถสังฆธรรมถึงเจ็ดปี เพราะเหตุที่พระสงฆ์ผู้มีศีลบริสุทธิ์ไม่ยอมร่วมกับพระอรัชชีเหล่านั้นจึงทำให้พระเจ้าอโศกมหาราช ไม่ทรงสบายพระทัยในการแตกแยกของพระสงฆ์ และทรงปวารณาจะให้พระสงฆ์เหล่านั้น สามัคคีกัน